คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่ในเว็บ 2 to Win พิเศษ Egypt Book of Mystery ปปี มาเด้พิเศษ งบ 25K เบ็ด60ครับ 4,500 แวะไปค่ายอื่นบ้างแต่ยังไงในแต่ละวันแม่งก็ต้องวนมา pg ครับ มันเป็นเปรียบเสมือนบ้านหลังที่8ของผมเลย <laughs> บ้านมีเยอะจัดโหวายสวยดิ10แถวแรกถ้าไม่ลงก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วล่ะ นึกว่าจะไม่ลง คิวแถว2ดีครับตะขอแถว1ดีครับ ไม้เดียวแตกแยกเลิกไปครับ วายขนาดนี้ ไอ้บ้าเอ้ยทำไมไม่ใช้วายหน่อยแล้วเมาส์กูอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่โอ้ กำลังดูมันไหลเพลินๆไง ใจเย็น ก็คือจะแตกไม้แรกทีเดียวแล้วก็ว่าวหมดนั่นไง บวกมา 2,100 ถ้าเราพอใจเนี่ย 2,100 เนี่ยเราเลิกได้นะครับเราสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้แล้วนะวันหนึ่ง 2,100 กินข้าว จะกินข้าวจะสักแค่ไหนกันเชียวจะดื่มจะสักแค่ไหนกันเชียว 2,100 นี่เหลือแล้วนะ ไป บางคน 200-300 ก็พอใจเขาก็เลิกนะครับ เจแน่นๆ 10 1ตาไม่ถึงตา เอ้ยถ้าเสกต่อนี่รู้เรื่องนะ เสกต่อนี่รู้เรื่องนะ ไม่ต่อว่ะ โอ้คิวหนึ่งได้ปะ ช่องจะใหญ่อะไรขนาดนั้นนะ ดูดิช่องมันโคตรใหญ่เลย แต่ละแถวได้2ตัว ใหญ่เกิน6คูณ10หยิบคูณศก โชว์เข้าไป 1,200 เจแหละดูยังไงก็เป็นเจครับ อะไร เซ็ก เซ็ก A3 ยังไงสิ เซ็ก นิ่ง นิ่งสนิทเรียบร้อยดี โดนแล้วครับ งบ 25K โดนไป 5K ละเกือบ 5K ละ ตึดึงตึดึงตึดึงดึง6คูณ10ซ้ำไปอีกทีนึง เดี๋ยวไม้หน้าถ้าเกิดไม้นี้ยังไม่แตกไม้หน้าสุ่มดูแล้วกัน โชะเข้าไป โชะเข้าไปมีวายโอ้ได้ตัวคิวเฉยๆเหรอ แล้วยังไงอ่ะ โอ้การเขียนแถวแรก หนักซะเหลือเกิน หนักซะเหลือเกิน ไม่กล้าขึ้นเลยครับ สุ่มไป19คูณ10 12คูณ10บึมบัมสบัมเฮ่ เกลียดจริงๆมีวายแล้วไม่ได้เนี่ย10ตะขอจบ ตะขอ ตะขอลงเถอะ เฮ้ย เหนื่อยใจเลยเจอแบบนี้ ยาวไป เจริญตะขอทั้งที่อยู่แถว2 12คูณ10แล้วเนี่ย สับเข้าไป กางเขนแถว3 13ครับตะขอ2ไหลๆหน่อยเฮ้ย โอ้วายอุตส่าห์มาก็ยังไม่ได้ รอบสุดท้าย เสกหน่อยดิ โดน บวกไม้แรกไม้เดียวที่เหลือแม่งโดนเละ5 เล่มกี่ตาติดแล้ววะเนี่ย อะไร นี่มา อะไรโฆษณาอะไรตอนนี้ ไม่ได้อีกครับ พี่เสกไม่ขยับแล้วไม่ทำอะไรแล้วตอนนี้กูอยู่นิ่งๆแล้ว แล้วก็ไปต่ออย่างยากเลยนะ รอบสุดท้าย จบ60 4,500ไม้สุดท้ายแล้ว Y โอ้โหได้แค่ตัว J แต่ขอ ไหลนะไหลนะไหลนะ ไปไหนไปก่อนจังหวะนี้ โดนแม่งตลอด เฮ้ย โอ้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ